สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือรายการ BE Highlight นะคะ วันนี้เราอยู่กับนักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ สอง คนที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันกีฬา HU Games ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญน้องแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูบาสเอิบบุญ พูลดีนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามค่ะ
น้องอีกคนค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์ครับ สุเมธคำสุรินทร์นักศึกษาชั้นปีที่สามครับ
ไม่ทราบว่าแข่งขันได้รางวัลอะไรกันมาคะ
เป็นรางวัลวอลเลย์บอลชายหาด
อ่าเป็นรางวัลที่เท่าไหร่คะ
อ่าเป็นรองชนะเลิศอันดับสอง
โอ้เก่งมากๆเลยค่ะ ไม่ทราบว่าน้องบาสอ่าเล่นกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดมานานหรือยังคะ
ส่วนตัวน้องบาสนะคะ เพิ่งมาเล่นตอนมหาวิทยาลัยนี่ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วน้องแบงค์ล่ะคะ
ครับของแบงค์ก็เพิ่งมาเล่นตอนมหาลัยเหมือนกันครับ
อืม แล้วชื่นชอบอะไรในกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดคะ
ครับสำหรับแบงค์นะครับ สิ่งที่ชอบเลยก็คือหนึ่งนะครับ เราจะได้ฝึกสมาธิแล้วก็เราจะได้เรียนรู้ระหว่างเพื่อนเราด้วยครับว่าเราจะสามารถ run เกมยังไง เพื่อให้จะสามารถชนะคู่ต่อสู้ได้ครับ
อืม แล้วน้องบาสนะคะ
ใน กีฬาชายหาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันต้องใช้ความเป็นทีมอะค่ะ ในการ ล้มคู่ต่อสู้ให้ได้ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วอ่าน้องคิดว่าระหว่างการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลธรรมดากับกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดมีความแตกต่างกันยังไงคะ
ครับถ้าเป็นของแบงค์นะครับ ในส่วนตัวแบงค์คิดว่าการที่เราเล่นวอลเลย์บอลที่เป็น indoor นะครับ เราจะมีผู้เล่น หก คน ซึ่งในการ control เกมมันจะยากกว่าการที่เราเล่นวอลเลย์บอลชายหาด ในวอลเลย์บอลชายหาดนะครับ เราเล่นกันแค่ สอง คน ซึ่งคู่ที่จะมาแข่ง คู่ของเรานะครับ ก็ต้องมีความเข้าใจกัน แล้วก็ต้องมีการฝึกซ้อมที่ดีครับ
อืม และน้องบาสนะคะ
ความแตกต่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ในความแตกต่างมาร์ตี้มองว่าผู้เล่นมันน้อยลง มันจะมีความยากมากขึ้นค่ะ
อืม ก็อาจจะเหนื่อยกว่าหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ก็ได้เล่นสนุกสนานกับคู่ที่เราเล่นด้วยกันเต็มๆไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ แล้วน้องๆทั้งสองคนอยู่ชั้นปีที่สามแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีอะไรฝากถึงน้องๆที่อยากมาเรียนสาขาของเราบ้างคะ เชิญที่น้องแบงค์ก่อนค่ะ
ครับ ก็อยากจะฝากน้องๆนะครับ ที่สนใจในด้านภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อยากศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษก็จะฝากสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับ ให้น้องๆได้เข้ามาเรียนเข้ามาศึกษาดูครับ
น้องบาสค่ะ
ค่ะนอกจากที่จะได้ภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ยังจะได้ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายการบินในออฟฟิศหรืองานต่างๆที่เกี่ยวกับภาษาค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากๆนะคะ ที่มาร่วมรายการของเรา รายการ BE Highlight วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ อี พี หน้าจะเจอกับใครนั้นอย่าลืมติดตามชมรายการของเรานะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ส่วนตัวน้องบาสซี่นะคะน้องบาสซี่จะเป็นแข่งแมตช์นอกค่ะรอบๆของในโรงเรียน
อืม
แข่งแบบ
ได้รางวัลอะไรมาด้วยไหมคะ
อ่า ไม่ได้ค่ะ
อ๋อแต่ก็ได้ประสบการณ์
บาสซี่ก็เหมือนกันค่ะอาจารย์แบบ เรียนโอ๊ย
น้องๆสองคนกำลังศึกษาอยู่ชั้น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 